สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 ทุกคนนะคะสำหรับใบกิจกรรมรายวิชาคณิตศาสตร์ในสัปดาห์นี้นะคะ จะมีอยู่ 2 เรื่องด้วยกันก็คือเรื่องแรกจะเป็นเรื่องที่ต่อจากคราวที่แล้วนะคะ ก็คือเรื่องการคูณและหารเลขยกกำลังครั้งที่ 2 จะมีโจทย์อยู่ 2 ข้อด้วยกัน แล้วก็จะมีเรื่องการฝึกเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไปทีละตัวเลยว่าแต่ละใบงานทำยังไงบ้าง มาดูโจทย์ข้อที่ 1 กันค่ะ โจทย์ข้อที่ 1 เรื่องการคูณหารเลขยกกำลัง คราวที่แล้วคุณครูจัดคูณส่วนคูณหารส่วนหารใช่ไหม คราวนี้เรามาดูแบบที่มันเป็นคูณหารผสมกันอยู่ในข้อเดียวกันนะคะ วิธีการทำคุณครูจะทำให้ดูใน 1 ข้อ แล้วข้อที่ 2 พวกเราทำเองนะ วิธีทำนะคะ นักเรียนลอกโจทย์ลงมาก่อน 7 ยกกำลัง 3 คูณ 7 ยกกำลัง 4 หารด้วย 7 ยกกำลัง 2 คูณ 7 ยกกำลัง 3 นักเรียนจำได้ไหมคะ คูณกันเลขชี้กำลังเอามาบวกกัน เพราะฉะนั้นข้างบนก็จะเป็น 7 ยกกำลัง 3 บวก 4 ข้างล่างก็จะเป็น 7 ยกกำลัง 2 บวก 3 นะคะ จัดการบวกกันให้เรียบร้อยเท่ากับ 7 ยกกำลังข้างบน 3 บวก 4 เป็น 7 ข้างล่าง 7 ยกกำลัง 2 บวก 3 เป็น 5 เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 7 ยกกำลัง 7 หารด้วย 7 ยกกำลัง 5 นะคะ คราวนี้นักเรียนเห็นหรือยัง ถ้าคูณเอามาบวกกัน แต่ถ้าหารอยู่ อันนี้คือหารอยู่ หารอยู่เอามาลบกัน เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นเท่ากับ 7 ยกกำลัง 7 ลบกับเลขชี้กำลังข้างตัวที่หารอยู่ก็คือลบ 5 นะคะ ลบเพราะว่าตัวนี้มันหารอยู่ข้างล่าง ก็เลยเอามาเป็น 7 ยกกำลังลบ 7 ลบด้วยยกกำลัง 5 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบว่า 7 ยกกำลัง 7 ลบ 5 เหลือ 2 7 ยกกำลัง 2 ข้อนี้ก็เลยตอบ 7 ยกกำลัง 2 นะคะ ง่ายไหม ง่ายนะคะ เพราะว่าโจทย์มันคล้ายๆเดิม แต่ว่ามันจะซับซ้อนขึ้นเพราะว่ามันมีคูณกับหารอยู่ ข้อที่ 2 ก็ทำเหมือนกันเลย 6 ยกกำลัง 5 คูณกับ 6 ยกกำลัง 4 ทั้งหมดหารด้วย 6 ยกกำลัง 2 คูณ 6 ยกกำลัง 3 นักเรียนก็อาจับมาคุณครูเขียนให้นิดนึงแล้วกัน ลอกโจทย์มาก่อนนะคะ 6 ยกกำลัง 5 คูณ 6 ยกกำลัง 4 หารด้วย 6 ยกกำลัง 2 คูณ 6 ยกกำลัง 3 คูณกันจับบวก 6 ยกกำลัง 5 บวก 4 หารด้วย 6 ยกกำลัง 2 บวก 3 บวกได้เท่าไหร่จัดไปเท่ากับ 6 ยกกำลัง 5 บวก 4 เป็น 9 6ยกกำลัง2บวก3เป็น5นั่นเอง เสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จนะคะ มันหารกันอยู่ นักเรียนก็เอามา6ยกกำลัง9ก็จะเป็นเท่ากับ6ยกกำลัง9ลบอยู่กับ5เพราะว่า6กำลัง9หาร6กำลัง5อยู่ ได้เท่าไหร่ก็เขียนคำตอบลงไปเลยนะคะ โอเค อันนี้เป็นเรื่องเดิมจากคราวที่แล้ว คราวนี้เรามาดูที่เรื่องใหม่นะคะ ก็คือเรื่องการฝึกเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ ทำไมเราต้องเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ด้วย เพราะว่ากรณีที่เลขมันถ้าเลขน้อยๆ มันก็จะไม่ลำบากอะไร แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เลขเยอะ มันก็จะเขียนตัวเลขแบบเยอะยาวๆยาก เพราะฉะนั้นเราก็จะมาทำตัดทอนให้มันเขียนง่ายขึ้น เช่นตัวอย่างคุณครูจะทำให้ดูนะคะ 500 เวลาเราเขียนวิธีที่ง่ายที่สุดเขียนเป็นหลักหน่วย 5 5คูณอะไรได้500 5คูณ100ใช่ไหมคะนักเรียน แต่เราจะไม่เขียนว่า5คูณ100เราเขียนให้ง่ายกว่านั้น เราเรียนเลขยกกำลังมาแล้ว100เกิดจาก0 2ตัว เพราะฉะนั้นก็จะเป็น อันนี้จะเขียนแทนได้ด้วย10ยกกำลัง2นะคะ เพราะฉะนั้น500เราก็จะเขียนได้เป็น5คูณ10ยกกำลัง2นั่นเอง 5,000 ล่ะคะ เห็น5แล้ว เอา5มาไว้ก่อน 5คูณ มันต้องเป็น10เหมือนกันแน่เลย เพราะมันมี0แต่ว่ามันมี0กี่ตัว 1 2 3 ก็จะเป็น5คูณ10ยกกำลัง3ข้อนี้ก็เหมือนกันเลย5คูณ อะไรก็ไม่รู้พวกเราจัดการเอง อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ5คูณ10ยกกำลังเท่าไหร่ จะเขียน10ยกกำลังเท่าไหร่ ดูว่ามี0กี่ตัวนะคะ อย่างอันเนี้ยมี0 1 2 3 4 อันนี้0 4ตัว อันนี้ก็0 1 2 3 4 5 โอเค เดี๋ยวลองทำดูนะคะ คราวนี้เรามาดู มันไม่ใช่500อะค่ะครู มันเป็นจุดทศนิยมค่ะ 0.5 0.05 อะไรคะเนี่ย เขียนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเลขทศนิยมเขาจะเขียนแปลกไปนิดนึง ก็คือเขาจะติดลบตรงเลขทศนิยม เราก็จะได้ นักเรียนเห็นมันมี5ใช่ไหม ยก5มาไว้ก่อนเลย อ่ะ 5 คูณ อันเนี้ยคราวเนี้ยเราจะเขียนทศนิยมเท่าไหร่ เราจะเขียน10ยกกำลังอะไร เรามาดูทศนิยมนะคะ เขียน10ไว้ก่อน ทศนิยมกี่ตำแหน่ง ทศนิยม1ตำแหน่งใช่ไหมคะ 0.5 เพราะฉะนั้น 1ตำแหน่งเราจะเขียนแค่1เฉยๆไหม ไม่ เราจะเขียนติดลบข้างหน้าด้วย เพราะว่ามันเป็นทศนิยม เราก็จะเขียน5คูณ10ยกกำลังลบ1ข้อที่2เหมือนกันค่ะ5คูณ10ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ ทศนิยม 1 2 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นก็จะเป็น5คูณ10ยกกำลัง2เฉยๆไหม เป็นทศนิยม ต้องเป็น5คูณ10ยกกำลังลบ2นั่นเอง ข้อที่3ก็จะเป็น5คูณ10ยกกำลังทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ 1 2 3 ทศนิยม3ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นก็จะเป็น5คูณ10ยกกำลังลบ3นะคะ โอเค อ่ะ ข้อสุดท้ายทำเองนะ ใบ้มาเยอะแล้ว ไม่ยากใช่ไหมคะสำหรับแบบฝึกหัดในสัปดาห์นี้ ก็ให้พวกเราไปลองทำดูนะคะ มีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามคุณครูมาได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย